เราจะเอา วงกบประตูลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้เกือบบ่วิดตัวนี้อ๋อโธ่ คันคือว่าเมตร60นี่ใส่บ่ได้เด้ มันเลยอันนี้มันเมตร40อันนี้ ความกว้างมันน่ะเมตร40ความกว้างเมตร40เป็นบานกะเป็นบาน70นี่ความกว้างมันนี่บาน70ตัวนี้ สองบานกะ40ปาดเอาเป็นหยังเนาะ เอาผ้ามาปาดเอาก็ได้ คันน้ำมันได้ก็แก้บ่ได้เด้เนาะ <laughs> ทางห้างก็จะมัดให้ดีโพด <laughs> โยมาไกลช่ำเพื่อสิมาฮอดนี่กะ
เอามาแต่เมืองซิโนเลยบ่เบาเนี่ย
เออซื้อมาแต่ซิโนผู้ใดนี่
ซื้อมาแต่ฝุ่นเลย
ที่แท้ก็ที่แท้นี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่มีแบบว่าไล่มักเฮาอะนะแบบว่าบางอย่างมันก็บ่มีก็เลยเอ้าแกมาแต่พุ่นพุ่นแหละว่ะ <laughs> แกมาแต่เชนูเลย
ซิโน
เออ รวมทั้งหมดนี่ทั้งอันบานพงบานพับนะมูลค่าที่เฮาซื้อนะรวมเบิดนะพอดี4,060,000แต่ว่ายังบ่ครบอีก2บานได้นี่ยังขาดไป2บานนี่ <laughs> เดี๋ยวครับเด้อ
ระวัง4ล็อต
ค่อยๆเด้อ
ระวัง4ล็อตเด้อ4
ยังบ่ทันได้บ่
ระวัง4มันเด้อ ที่ไอ้ไกลตีไกลตี
เอาไป ตัวนี้แหละคันเอาตัวนี้ลงวินแล้วก็อีหล่ามาใกล้กันยายล่ะมาใกล้เด้อ
อย่ามา
เออยับออกเด้อ โอเค
ตัด
ได้แล้ว โอเค โอเคบาดนี้ โอ้ถือว่ากระลาดนี่ห้องได้ฝนอยู่เด้เนาะ เออบ่นั่นปานใด <laughs> ปองเดียว แต่ว่าปองเยี่ยมนี่เฮาใส่ มันมีอยู่5ปองเด้ ทางหน้าปองหนึง ปองเยี่ยมน่ะทั้งหัวน่ะบ่มีเนาะทางนี้ทั้งมีแต่ข้างนี้กับข้างนั้นแล้วก็ทางหน้า ตัวชุดพุ่นน่ะบ่มี ปองเทิงน่ะบ่ได้ใส่ ใส่แต่ทางข้างมันนะบ่ได้กะ <laughs> ใส่แต่ข้างน่ะปอง เอ๊ะอันอ้ายอย่าอันนั้นเด้อระวังเด้อเหยียบคักหลายเด้ออย่าว่ามันแตกนะลิ้นเออลิ้นมันแตกเด้เพราะมัน พอมันเป็นอิหยังก็เขาเจ้าแบบว่าอิหยังนะ เขาก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ใส่ก้าว
<laughs> มันแบบว่าเขาเจ้า
ติดจอด
มันเป็นช่องด้วยเนาะ มันเป็นช่องว่าสวมเข้ากันนะ วงเป็นบานพี่น้องเอ้ย บานห้าบาน จะได้พองามอยู่บ่
งาม
<laughs> อ่า ได้เนาะ สองบานตัวนี้ ออกได้บ่เนาะบาทนี่ เอาส่งต่อส่งต่อ
ได้
<laughs> ส่งต่อ
คนละแผ่น
เออ
แผ่นเดียวเลย
เออ
ไปแล้ว
<laughs> จับคนละครึ่งจับคนละครึ่งกัน
อืม
ได้บาทนี่
มันติดครับได้นะ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าลงเรียบร้อยแล้ว
Coba juga nak
ดำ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 
belah
Habis dah.
Tapi kan
Habis dah.
Habis.
Bapak mau pak.
เป็นไรเลี้ยง
โอ้ยไหนปะเริ่ม
เฮาต้องเลี้ยงไว้แบบ เป็นหมวดเด้อ บางเฮาสิเอาไปใช้นะเฮาต้องเอา พวกวงพวกวงนี่เฮาต้องได้เอาไปใช้ก่อนอยู่แล้วเนาะ มันห่างพอได้อ้ายเอ้ยห้องใหม่นี่
เออ สิได้หา ห้องต่างหากบ้านนะบ่
เอา ห้องอีก
ห้องอีก
ห้องอีกห้องทางกลางอีก
แต่ก็เติมเชื่อเรื่องห้องนั้นน่าดอกของวุฒิ น่าดอกตัวไหนต่างหาก เอาไว้ตัวนี้
ไว้จะหาก็ได้เนาะมันจะเอาง่ายชุมเจ้าเองจะเอาง่ายชุมเจ้าเองไว้อย่างแล้ว
เอาง่าย
<laughs> เจ้าแล้วยังสิได้มาเอาอีกอยู่ได้นี่แหละ <laughs> ยังสิได้เอาไปตั้งอยู่เนาะ
ไปเที่ยวไปนำกัน
เอาเทพื้นแล้วแหละก็ใครอยู่แล้วเนาะเอาไปวางไว้หันรถ <laughs> เอาสักหน่อยก็ได้เท
มันนี่จุก่อน
ตัวก้อนมื้อนี้
สอง
ทำ
มือ
อาจจะประมาณ2มื้อพี่น้องเนาะ3วันบ่แสนได้สั่งเครื่องสั่งของมา
เออปะไว้ตัวนี้เพื่อจะเอาง่าย
แม่นเอาไว้เป็นหมวดกะมันก็เอาง่ายเวลาเจ้าจะเอาไปตั้งกะมันก็ง่ายแม่นบ่ล่ะเนาะ บัดนี้เจ้าสิจับตัวใดก้อนบาดนี่เอาตัวใดไปก้อนเด้บาดนี่วะ <laughs> ทั้งบานทั้งวงเจ้าสิเอาตัวใดก้อนบาดนี่ <laughs>
มาติดพูดเลยจะพอติดอะไรได้ มาติดเมืองซิโน่แล้วได้
หาป้องพี่น้องเนาะปองเยี่ยมนี่คือใส่ข้างมันพี่เด้ออ้ายใส่ข้างมันสองอันเนาะเฮาคุยกันเนาะ
แม่น
ใส่ข้างมันสองอันนี่ทั้งหัวบ่ได้ใส่เนาะ
บ่ได้ใช่
แล้วก็ทั้งหน้าป้องนึงแล้วก็ตัวนี้ป้องใหญ่ตัวนี้ ป้องใหญ่ตัวรุมนี้ตัวนี้ป้องเฮาออกพุ่น
นี่
กองใหญ่นี่ใช้ทางได้ทางตัวนี้บ่
บ่ลงลุ่ม
ห้าโล
อย่าเอาสูงอย่างน้อยคืนคืนนี้มันทับ
ทางครัวตัวใหญ่นะ แม่นแต่ว่า
เรียนนี้ต่ออีก
บ่ ป้องนี่น่ะคือว่าเฮาสิเอาออกไปทางนั้นน่ะ มันสิบ่อยู่เชิงหม้องเฮานอนบ่เนาะ
ไว้นี่ไว้ตอนต่ำ
คือระหว่างแถวนี่นี่เฮาต้องเฮ็ดให้บ่ให้มันมีช่องนี่ อันคือสมมุติว่าเฮาอยากใส่ปองยืนนี่เฮาต้องใส่อยู่ในข้างใดข้างหนึ่งอยู่ทางต่ำพี่เนาะเฮาจะไปใส่อยู่เทิงหัวพี่บ่ได้เนาะ เฮาต้องใส่อยู่ทางใต้บ่วะ ใส่ทางใต้ไว้บ่วะอ้าย
จักแล้วทางใด
เฮาต้องใส่นี่ปองนี่ปองยืนนี่ต้องใส่นี่ข้างนี้
เจอลงพื้นนี่บ่
ปองยืนใส่ข้างนี้ ปองใหญ่ใส่ข้างพุ้นเนาะปองเยี่ยมใส่ข้างนี้เนาะ
ทางนี้ ของใหญ่อยู่นี่นี่เนาะ
บ่ปองใหญ่อยู่ฝั่งอยู่พุ้น
อยู่นั่น
อยู่ทางหน้าพุ้น
ตัวน้อยอยู่นี่
ใส่กับปองใหญ่อยู่เหนือพุ้นปองเยี่ยมอยู่นี้แล้วก็ปองอันปองน้อยอยู่นี้เนาะ เขาว่าจะไปใส่พี่บ่ได้มันบ่งนอนเนาะ <laughs> มันบ่คือ <laughs> มันบ่เข้ากัน แม่นแต่ว่าบ่แซ่นว่าเนาะ
เอาอยู่ข้างนี่กล่องน้อย
ปองน้อยต้องใส่อยู่ใส่ข้างนี้เนาะคือว่าเฮาต่อไปเฮาก็ขึ้น
อยู่ข้างนี้
ตัวนั้นบ่ต้องใช้ตัวนั้น
คงขึ้นครัวออกหมดแหละ
ใช่ตัวนั้นปองตัวนั้นบ่ต้องใช้
ปองเยี่ยมปองเยี่ยมทางนั้นน่ะ
ใช่นี่แหละ
ใช้ปองเยี่ยม
ปองเยี่ยมปองเยี่ยมปองเยี่ยม
ใช้ปองเยี่ยม
ก็ใช่ใช่นี่
อันนี้ใส่ปอง
เพราะมันมาครบเลยดิ
ตัวนี้ใส่ปองยืน
ทางหัวนี่บ่ได้ใช้นี่
และตัวนี้ใส่ปองเยี่ยมแหละตัวนี้ใส่ปองเยี่ยมแต่ทางนั้นใส่ปองใหญ่เนาะ
ใช้ตัวนี้
มันก็จังสิเข้ากันเนาะ
ผมเยี่ยม ของใหญ่อยู่พี่เนาะของน้อยอยู่หัน
มันก็งามคือกันเนาะ
แถวนั้นใส่
นี่เฮาก็เจาะปองน้อยๆ
ใช้ ทางหัวบ่ได้ใส่เลยเนาะ
<laughs>
ถึงแล้ว ตัวนั้นก็ใส่ ทางหัวบ่ได้ใส่เลย
ตอนแรกเขาว่าจะตั้งปองใหญ่อยู่นี้แต่
แม่นแหละ
มันใกล้กันโพดเนาะ
แม่นแล้วใส่ตัวนั้นเอาไปตัวนั้นซะ
ตัวนี้ก็ มันใกล้กันโพดเนาะ วางแผนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ต้องวางให้มันถึงตำแหน่งให้จะงามเนาะ หักแล้วหักแล้วพี่น้องเอ้ย
เอารับนะ
ว่าคุณเจาะทางไหนไปมันตาเบิด
พอ
เฮาเบียร์หน่อย เบียร์หน่อยเบียร์หน่อย
โอ้ยไม่เป็นก็โกะเลย
โกะได้โกะปดเปิดตะเบินนั่นนะมาได้ปันตัว
ละจะมันก็คด
งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คด
<laughs>
อ้าว แล้วเส้นเตียวช่วงไม่แคบ
เดี๋ยวใส่ บานยากไงเนาะ
ทางหัวนี่มีอันหนึ่งนี่เนาะ
ฮะ
ปองหนึ่งนี่เนาะ
ใช่ เฮ้ยเฮาสลับกันได้เด้
แม่น
ตะกี้น่ะตะกี้เฮาตามที่เฮานั่นกะ
ทางหัวมีปองเดียวทางหัว
สัญญาณมันหัก
เออหรือว่าเฮาใส่ให้ก็ได้ปองหนึ่งข้างให้เบิ่งนั่นเด้ มันก็
นั่นได้เหรอ
เออตัวนี้ประตูเนาะตะกี้เฮาใส่นี่เนาะ
ตัวนั้นนั่นพอไปเอาไม่จับตัวนั้นก้อยนี่ตัวนั้น
1 2 3 4 5เออ
ทางหัวมีอันหนึง
เอออ่า
แม่นเหรอ จะว่าว่าอะไร
มันจะมีอันนึงเพราะว่าตอนแรกเฮาไล่แบบนั้นเนาะไล่แบบนึงน่ะ
มีอันหนึงทางหัวพอดีงาม
บ่เป็นหยังเนาะบ่ได้มีซ่องแน่นะ
เจ้าแม่ซอกไม่ได้มาป่ะ
ดีงาม
เลยเหรอ
ยังใช้ตัดอีกหลายแล้วหาบ่ได้สายไฟ <laughs> อ๋อไม่เชื้อราน่ะมันต้องได้ตัดไดต้องได้ตัดทุกตอนไดเวลาเฮาขีดเฮาวัดแทกน่ะ
นั่นยืมให้ดอกครับแต่ว่า
นี่ไว้นี่ไว้นี่
เอออันนี้ก็บ่ใช่ก็บ่จักสิว่าได้เนาะอันนี้มัน เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าเพิ่น มันบ่แม่นเงินบ่แสนว่าซั่นซะ <laughs> เฮาก็ตามเพิ่นบอกกันแหละเนาะเฮาบ่กล้าซื้อพี่น้องเอ้ย
บาป
ไอ้และนี่ก็ เล็กน้อยอย่าขึ้นไปดินเด้อมันสิล่มเด้อ
ตีปะไปตาขึ้นในตาเบิ่งครับเขาเปลี่ยนบ้านใหม่
ขึ้นขึ้นก็บ่
บ่
เป็นหยัง
หาแนวมาปกไว้บ่ได้หาแนวมาใส่ไว้
อันนี้มาปก
เออ
อันนี้มาปกไปปกไป
เดี๋ยวมันมืนนั่นแล้วเนาะ
มันถึกเดทนี่
มันจะแห้งเนาะ
ยังแห้ง
ยังบ่ได้แห้งบ่ได้ได้เบิ่งนี่
ยัง
บ่ได้หาวบ่ได้นี่เนาะ <laughs> สิหาวบ่ได้จังหน่อย <laughs> เออช่างบ่ได้นอนบ่บ่ได้ <laughs> เออมันก็แรกๆมันก็สิแหละพี่น้องเฮาซื้อมาอยู่ไสคือกันเนาะ มันก็เจ็บอยู่บ่ได้พอเฮาใส่ไปแล้วมันก็ เอา
มันแห้งจะ
บ่แซงก็ลืมไปนะตอนแรกว่าสิเอาบานเดียวตะกี้ว่าสิเอาแบบใบเดียวเลยนะวันนี้แบบบ่ได้เบิ่งนำตอนเพิ่นจดได้บานแต่ตัวนี้มันจะถูกกว่า บานหนึงน่ะ180,000แต่ว่าตัวบานเดียวน่ะมันจะ200,000ปลายนี่แหละแต่มันจะแพงกว่า บานเดียวเลยนะบานแบบใบเดียวเลยนะ ตอนแรกว่าสิเอาแบบนั้นแต่วันนี้เรา ลืมเบิ่งนำเพิ่น
บ้านเท่าไหร่วะ
แต่มันจะแพงกว่า
150,000ตะกี้เนาะ
ตะกี้
180,000นี่
เดี๋ยวนี้180,000
ใบหนึ่ง180,000
เอา
แล้วพี่น้องเอ้ย
วงกบตัวสามปอกหัน
4 5
ปอกเศษ
ตัวนี้5บานได้เด้อ
โดย5บาน6 7พอดี7
ขาด
สามปองหันนะ
7อัน ปองใหญ่2ปอง
บ่ได้มีแต่ว่าแสนสิเข้าไปในเมืองแล้วก็สิ จดอันนั้นเลยก่อนซะเนาะ
อันนี้ก็
แทกแล้วบ่จักหน่อยแทกให้บ่แสนเด้อ
เฮาสิขอบคุณเพิ่นก่อนมันบ่แสน
แทกให้บ่แสนเด้อ
คือว่า เงินคำลาวซื้อบ่แสนซื้อมา เป็นไม้วงกบ
นบมือนำอ้ายเวลาขอบคุณพระคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ นบมือให้กับผู้ใหญ่เพิ่นนำ
เฮาจักชื่อเพิ่นจำบ่ได้หน่อยหนึง
เอื้อยจุลี่เนาะที่ว่าซื้อบาน
ขอบพระคุณหลายๆเอื้อยโจลี่ ขอบพระคุณหลายๆเอื้อยโจลี่ที่ซื้อบานประตูให้บานประตูหน้าต่างบานประตูใหญ่ประตูเข้าประตูเปิดประตูหน้าต่าง
โดย
จำนวนเงิน4ล้านปลายหรือว่า4ล้าน
4,060,000
4,060,000
โดย
บานประตูเฮือน มาฮอด คอยแล้วฮอดพ่อบักกิมบ่าวสวน แล้วก็บ่าวแสนเพิ่นเอามาให้
<laughs> โดย
รถใหญ่เพิ่นเอามาให้ มาแต่ซิโนพุ่นละให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเอื้อยจุลีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอื้อยจุลีเด้ออยู่พุ่นสุขภาพเข้มแข็ง แข็งแรงเบิ่ง แย่งเฮา ให้พ้นจากความทุกข์ยากและก็บ่าวแสน เจริญรุ่งเรืองเฮามีแต่คำอวยพรให้เพิ่นนี่แหละ สาธุอายุมั่นขวัญยืนผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนเงิน4ล้านกับ6แสน
60,000
กับ60,000กีบซื้อบานประตูเอาสาธุอายุมั่นขวัญยืน
เอาขอดีใจนำได้เด้อเนาะ อดเอาจักหน่อยก็ได้ชนดอกเนาะจักหน่อยก็ได้นอนเฮือนใหม่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเอาเนี่ยมาจดก่อน ปึ้มมาจดก่อน กว้างๆเนาะ กว้างๆ
2 เมตร 67
ทางกว้างอะไรนู่น ไปทางกว้างบ่
คอนตีนั่นคือ
ข้าว
ฮะ
6 เมตรเนาะ 6.6 6 เมตร 67บ่
โดย
6 เมตร 67เนาะ
เจ๊ได้มาเจ้าคอนตีไหม
6 เมตร 67 67ความยาวบ่นี่เนาะ ความยาว
ยาวมันคือเชื่อ
ເອົາເທົ່າໃດ?
6 ແມັດ
6 ແມັດ 6 ແມັດ 15 ບໍ່?
6 ແມັດ 15
6 ແມັດ 15 ບໍ່ຊ່າງ? ຄວາມຍາວມັນນະ ເອົາເທົ່າໃດ? ເອົາ 20 ຫຼື 20 ບໍ່?
6 ແມັດ 20 ຄວາມຍາວ
ເອົາ 6 ແມັດ 20 ເນາະ.
ເພື່ອແລ້ວ 6 ແມັດ 20
ເພື່ອໄດ້ເນາະ.
ສົມມຸດວ່າເຂົາໃນຄວາມຍາວໄມ້ຕົວນີ້ກໍ
ອັນຕົວນີ້ 6 ແມັດເນາະ.
ລາວເພື່ອ 20 ເຊັນຫັ້ນເດ້
20 ເຊັນນັ້ນເນາະ.
ເປັນ 6 ແມັດ 20
15 ກໍໄດ້.
ເອົາ 6 ແມັດ 20 ກໍໄດ້ເນາະ.
ເອົາ 20 ກໍເອົາ 15 ຊັ້ນນະ.
ເອົາ 20 ແລ້ວເອີຍ.
ເອົາ 20
20 ແລ້ວ ເພື່ອໄວ້
ເພື່ອໄວ້.
ເນາະ. 6 ແມັດ 20 6 ແມັດ 20 ເຊັນເນາະ. ອັນນີ້ 67 ເຊັນຕົວນີ້ເນາະ. ໂອເຄ.
ບວກມັນຕົກຈັກແຜ່ນແບບນີ້ເນາະ.
ຮະ?
ຈັກແຜ່ນ?
ບໍ່ ມີແຕ່ໃຫ້ ບໍ່ ທາງຮ້ານເພິ່ນຊິໄລ່ໃຫ້ແລ້ວ ເພິ່ນຊິຄູນ ເພາະວ່າເພິ່ນຮູ້ຈັກໜ້າສັງກະສີຂອງເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນຊິຄູນໃຫ້ເຮົາເອງເນາະວ່າເທົ່າໃດນະ. ກໍປະມານແປດເກົ້າແຜ່ນນີ້ແຫຼະປະ ຄຳວ່ານັ້ນກະ ແປດເນາະ ປະມານແປດເກົ້າແຜ່ນແຫຼະ.
ເກີນແປດແຜ່ນ
ເນາະ.
ແມ່ນ ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວກໍແປດແຜ່ນ ເກົ້າແຜ່ນ ວ່າຊັ້ນຊະ ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ແມັດ 20 ແຫຼະຕົວໃຫຍ່. ຫວ່າງນີ້ແຫຼະ.
ສົມມຸດວ່າອັນໜ້າສັງກະສີແມັດໜຶ່ງເນາະ ຄວາມກວ້າງມັນນະກໍພໍດີ 6 ແມັດ ເຈັດແຜ່ນ ເຈັດແຜ່ນກໍພໍເນາະ. ກໍເຈັດແຜ່ນ.
ເຈັດແຜ່ນພໍດີ.
ພໍດີ ເພາະມັນນັ້ນເລື່ອງມັນເລື່ອງກັນຢູ່ແລ້ວເນາະ. ຖ້າວ່າໜ້າສັງກະສີແມັດໜຶ່ງໃດ ມັນກໍງ່າຍແມ່ນບໍ່ແຫຼະ? 6 ແມັດກໍຫົກແຜ່ນ 7 ແມັດກໍເຈັດແຜ່ນ <laughs> ມັນໄລ່ງ່າຍຢູ່ແລ້ວນະ. ອັນຄືວ່າມັນໜາແບບ 70 80 ຊີ້ເດ້ ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ເລື່ອມກັນໄດ້ບາດນີ້ ໄດ້ຍ້ອນເອົາເນາະ.
ຄັນວ່າແຕ່ເກົ່າຫັ້ນ ດຽວນີ້ມັນອອກໃໝ່ແລ້ວ ມັນຮອດແມັດ.
ສ່ວນຫຼາຍມັນກໍມີໜ້າແມັດນຳເນາະ.
ມີແຕ່ແມັດ. ແຕ່ກີ້ມັນແຕ່ໄທ
80 70 ກໍມີ. ໜ້າ
ຕົວຂາວຕົວນັ້ນ
60 70 ທາງເບິ່ງຈະວ່າເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຊັ່ງຈັກເທື່ອໄດ້ແຖວນີ້. ສັງກະສີ ມີຂອບຂ້າງພ້ອມເດີ. ໃຊ່ ຂອບຂ້າງ ຂອບຂ້າງກໍມີແຕ່ 3 ລ້ານເນາະ. ຕົວນີ້ຂ້າງນັ້ນຂ້າງໜ້ານີ້ ຂອບຂ້າງນຳ
ສາມຂ້າງ
<laughs> ສາມຂ້າງ. ຖ້າມີທາງໜ້າກໍມີຂ້າງຂ້າງໜ້າອີກ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນວ່າມັນຊິອອກມາແບບໃດເນາະ. ມັນຊິງາມແຕ່ຂີ້ຮ້າຍເນາະ <laughs> ມັນຊິງາມແຕ່ຂີ້ຮ້າຍ ກໍເບິ່ງນຳກັນ <laughs> ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ທາງບ່າວແສນມາກໍມາໄລ່ເອົາ ມັນຕ້ອງມາຄຳນວນຕົວຈິງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາກໍ
4 ລ້ານນະ ເຈີກັນໄດ້ 4,660,000.
4,060,000 ໄດ 4,060,000 ຍັງບໍ່ທັນຄົບຊ້ຳເດ້ນີ້ ຍັງອີກສອງບານພຸ້ນ.
ພັນບານປະຕູ.
ยังอีกสองบาน
สองบาน แม่นสองบาน
เอา งามๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ถือว่าช่างนี่ก็ใช้ได้ ใช้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเลย <laughs> คักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นกอกขึ้นโครงก็งามอยู่เนาะ อ้ายอย่าลืมปกปูนมาเด้ออ้ายเด้อ ย่านฝนตกใส่เด้อ งามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เฮาจะไว้เฮ็ดเซ็นเนาะ ไปซะ เดี๋ยวเฮาก็สิ แต่ว่าไม้เซล่านี่เอามาประมาณ 7 ตับพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเผื่อตัวนี้นำเด้ เป็นลมนี่ก็สิอยู่ประมาณ 2 ตับปลายนี่เนาะ 2 ตับปลายเป็นลมนี่ แล้วก็มาใส่ทวนนี่ อัดทางหน้าอัดนี่ อัดทวนนี่พร้อมแน่ แต่ว่าตัวนี้เฮาจั่งได้ต่างหากตัวนี้เนาะ ตัวเฮาใส่นี่ เฮาจั่งได้ต่างหาก ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวบ่าวแสนสิออกไปเอารายการสังกะสีซะก่อนเนาะ แล้วก็จั่งสิกลับเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านพี่น้องเอ้ย นี่ผักหญ้าเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ หมากถั่วหมากถั่วเพิ่นก็มีให้บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถั่วเพิ่นกว้างๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ งามๆ เอา โอเคเลยพี่น้องเด้อเนาะ ขอตัวลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ